คนโสดสนิทมีคนมาจีบแบบไม่ให้คุณรู้ตัว แต่คุณจะสังเกตได้จากการใส่ใจที่มากเกินปกติ คนมีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณเดินทางมาถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว ได้สถานะเป็นแฟนกันสักที คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาอาจไม่หวานแต่มีรักเดียว เขาอาจจะขอคุณแต่งงานแบบไม่โรแมนติก แต่เต็มไปด้วยความจริงจังและจริงใจค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนเมษายนปี 2565 ของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน และครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ ซึ่งเกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการดูเรื่องราวเฉพาะเจาะจง ยังไงรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn หรือว่าจะทักไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ Line ID ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 เซตนะคะ ก็คือเซตที่ 1 คนโสดสนิท เซตที่ 2 คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และเซตที่ 3 คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ ชาวพิจิกดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระอังคาร ดาวความรักคือดาวพระศุกร์ค่ะ ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน ดาวประจำตัวมาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร ภพเรือนสหัชชะเป็นภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารเจรจา เป็นภพเรือนแห่งการเดินทางระยะสั้นนะคะ แต่ดันมาอยู่กับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูนะ ทำให้เดือนนี้เนี่ยการติดต่อสื่อสารเจรจาของคุณในช่วงสัปดาห์แรกนะคะ ตั้งแต่วันที่1ถึง7เนี่ย การติดต่อกับคนรักด้วยนะคะ การคุยบางทียังไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ บางทียังมีความรู้สึกขัดอกขัดใจนะคะ มีการถกเถียงหรือว่าจริงๆคุณอาจจะรู้สึกของคุณไปเองนะคะ ว่าเขาขัดอกขัดใจคุณจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำอะไรก็ได้นะ มันมีอะไรที่เป็นภาวะอารมณ์ที่อยากจะเถียงอยากจะทะเลาะ เพราะว่าดาวคู่นี้เนี่ยดาวพระเสาร์กับดาวพระอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวคู่วิวาทะ ดังนั้นให้ระมัดระวังอารมณ์ของคุณในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเอาไว้หน่อยค่ะ แต่พอวันที่ 7 เมษายน ดาวประจำตัวย้ายและย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นภพเรือนพันธุภพเรือนนี้เป็นภพเรือนที่ดีนะคะ เป็นภพเรือนแห่งการสร้างครอบครัว สร้างเนื้อสร้างตัว ดาวประจำตัวมาอยู่ตรงนี้ก็มาเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งสถิตรออยู่แล้ว นี่คือดาวความรักของคุณค่ะ ดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารพอกุมกันแบบนี้ เรียกว่าดาวความรักกุมดาวตัวตนทำให้มีความรักที่สดใสขึ้น อะไรก็ตามที่เคยขุ่นข้องหมองใจในช่วงสัปดาห์แรกก็จะจางหายไปเพราะว่าคนรักเขาจะใส่ใจเอาอกเอาใจคุณมากขึ้น ก่อนหน้านี้ในช่วงต้นเดือนนะคะเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่เอาอกเอาใจคุณนะ แต่บางทีด้วยอารมณ์แปรปรวนของคุณเขาอาจจะไม่ค่อยแน่ใจว่าจะต้องเข้าหาคุณอย่างไรดีนะคะ ดีมากไปเดี๋ยวบางทีคุณก็หงุดหงิดอารมณ์เสียใส่นะคะ แต่ถ้าเฉยๆคุณก็อารมณ์เสียอีกอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเขาหาจังหวะอยู่ แต่ว่าพอคุณอารมณ์เย็นขึ้น พอคุณหายความแปรปรวนเนี่ย เขาก็จะเข้าถูกทางและ คุณก็จะรู้สึกได้ว่าเขามีความใส่ใจให้ที่มากขึ้นนะ ดังนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยถือว่าดำเนินมาในทิศทางที่ดี ดาวประจำตัวกับดาวพันธุสลับเรือนกันด้วย ดาวพันธุคือดาวพระราหูย้ายเข้ามาในราศีเมษแล้ว แล้วก็ดาวพระราหูเมื่อย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมาอยู่ในบ้านของดาวพระอังคาร ส่วนดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนราศีกุมเป็นภพเรือนพันธุบ้านของดาวพระราหู เมื่อสลับเรือนกันมีมาตรฐานเป็นอนุเกษตรทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สร้างครอบครัวค่ะ เพราะว่าพันธุแปลว่าการสร้างครอบครัว คนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันมีโอกาสที่จะคุยเรื่องของการแต่งงานในช่วงเดือนนี้แหละค่ะแต่มันอาจจะไม่ได้หวานแหววนะคะ เพราะว่าในช่วงประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยนะคะของเดือนตั้งแต่วันที่1ถึง18เนี่ยดาวพระเกตยังสถิตอยู่ที่ ราศีพฤษภนะดาวพระเกตเป็นเรื่องของความว้าวุ่นใจ เป็นเรื่องของความกังวลฟุ้งซ่านนะคะ ราศีพฤษภเป็นภพเรือนความรักของคุณค่ะ เมื่อดาวพระเกตเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้นะ อยู่ในภพความรัก แล้วก็ราศีพิจิกของคุณอยู่ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามนะคะ เล็งมาที่ราศีของคุณ เล็งมาที่ลัคนาของคุณนั่นแหละทำให้มันยังมีความว้าวุ่นใจ มีความลังเล ไม่แน่ใจกับการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คนโสดเนี่ยที่มีคนคุยเนี่ยเขาก็อาจจะ แสดงท่าทีอะไรบางอย่างที่จะให้สถานะคุณและที่อยากจะพัฒนาเปลี่ยนจากคนคุยไปเป็นคนรักที่ชัดเจนแล้ว แต่ว่าก็ยังมีความลังเลในทางฝั่งของคุณ ไม่แน่ใจว่าเขามีเราคนเดียวหรือเปล่า เขาเจ้าชู้ไหม เขาจะพัฒนากับเราเนี่ย แล้วต่อไปมันจะดีไปตลอด หรือว่าเดี๋ยวมันจะดีๆเสียๆแบบที่มันเคยเป็นมานะคะ แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเอาแน่ไม่เอานอนไม่ได้อีกหรือเปล่านะ ก็ยังมีความว้าวุ่นใจอยู่เสมอเลยนะคะ คนที่มีคนรักที่มีแฟนชัดเจนเนี่ย คนรักอาจจะคุยเรื่องแต่งงาน แต่เป็นการคุยที่อาจจะไม่ได้หวานแหววโรแมนติกอะไรเท่าไหร่ แคุณก็เลยกังวลว่าอันนี้เนี่ยเขาทำเพราะว่าตามหน้าที่หรือเปล่าคบกันมาแล้วถึงจำนวนถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วมันสมควรแล้วที่จะต้องแต่งงานแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำด้วยใจหรือเปล่าขอไปตามหน้าที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุยเรื่องแต่งงานไปตามหน้าที่ไปตามระยะเวลาที่มันสมควรจะเป็นแต่ว่าใจเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แต่งอยากแต่งหรือเปล่าคุณก็คิดของคุณไปเรื่อยตามลักษณะของดาวแห่งความฟุ้งซ่านมาอยู่ในภพความรักนะคะดังนั้นก็เลยทำให้อาจจะยังมีความกังวลติดอยู่นิดๆแต่ว่าภาพรวมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเขาก็ด้วยความใส่ใจที่มากขึ้นของเขานะเขาก็จะทำให้คุณคลายกังวลลงไปได้ก็มีการตัดสินใจที่อาจจะแต่งงานกันตกลงแต่งงานกันในช่วงเดือนนี้ สำหรับคนที่แต่งงานกันอยู่แล้วนะคะเป็นคู่ครองกันอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะคุยกันเรื่องของการขยับขยายครอบครัวหรือการสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นบางทีเนี่ยคนรักอาจจะชวนในการทำงานร่วมกันนะหรือการซื้อบ้านร่วมกันหรือทำอะไรที่เป็นกิจกรรมกิจการใหญ่ๆร่วมกันเนี่ยซึ่งมันก็ทำให้คุณกังวลไม่ค่อยแน่อกแน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วด้วยความใส่ใจของเขาด้วยการโน้มน้าวของเขาทำให้ท้ายที่สุดคุณก็ยอมโอนอ่อนไปตามที่เขาชวนนั่นแหละ คนโสดสนิทคุณก็มีโอกาสจะเจอกับความรักค่ะเนื่องจากว่าดาวความรักที่เป็นความรักสดใสความรักเกิดใหม่เข้าไปเป็นเกษตรในราศีมีนดาวพระพฤหัสนี่แหละย้ายเข้าตั้งแต่วันที่8เมษายนนะคะเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีเสน่ห์มากๆเลยดาวความรักเกิดใหม่เป็นเกษตราธิบดีมีเสน่ห์มากแล้วมารวมกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ของดาวความรักเกิดใหม่ของคุณอีกดังนั้นจะมีคนนะคะที่เข้ามาอยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณแต่คนนี้เขาจะมีลักษณะเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าดาว15เนี่ยรวมกันดาวเนี้ยเขาเป็นดาวของผู้ใหญ่เป็นดาวของนักปราชญ์ เป็นดาวของคนเก่งคนฉลาดมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่เขาเก่งนะคะแต่คนนี้อาจจะฟอร์มเยอะฟอร์มจัดหรือว่ามีหน้าที่รับผิดชอบสูงดังนั้นเนี่ยถ้าเขาจะมาจีบแบบว่าเช้าถึงเย็นถึงหรือจีบแบบหวานแหววโรแมนติกจีบแบบเหมือนเจ้าชายที่เข้ามาจีบไม่ใช่นะคะไม่ได้แบบหวานแหววโรแมนติกแบบนั้นแต่จะออกแนวเข้ามาค่อยๆให้ความใส่ใจค่อยๆทำให้คุณรู้ตัวทีละนิดจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมาจีบแบบไม่ให้คุณรู้ตัวด้วยซ้ำแต่คุณก็จะสังเกตได้เพราะว่าความใส่ใจของเขาเนี่ยจะมีมากผิดปกติคนอื่นแต่เขาจะใส่ใจทุกคนนะลักษณะนี้นะคะลักษณะแบบนี้เขาจะดูแลทุกคนดีเป็นผู้ใหญ่มีลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่และดูแลดีแต่ว่าเขาจะดูใส่ใจคุณเป็นพิเศษคุณก็จะรับรู้ได้แต่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะออกแนวค่อยๆพัฒนามันเริ่มมาจากความใส่ใจก่อนตั้งต้นคุณอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้นะถ้าเขาเข้ามาตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนนะคะเพราะว่าตอนต้นเดือนเนี่ยดาวดวงนี้ก็ยังไม่มาเป็นเกษตรนะดาวประจำตัวของคุณก็ยังอยู่ในภพเรือนที่เสียแต่เขาก็อาจจะเข้ามาแล้วก็ได้เพราะว่าดาวพระราหูพ้นทางคุณไปแล้วออกไปจากภพความรักและทำให้ความรักมีโอกาสที่จะสดใสกระจ่างสว่างมากขึ้นแต่ว่าช่วงแรกๆคุณอาจจะไม่ได้ชอบหรือไม่ได้รู้ตัวแต่ด้วยความใส่ใจของเขาที่มากขึ้นเพิ่มขึ้นทำให้คุณสังเกตได้แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกดีกับการใส่ใจของเขาแล้วก็อาจจะใจอ่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนากันไปค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาวเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยค่ะ จะมีคนที่เป็นลักษณะดั่งกับ Emperor นะคะ คือโปรไฟล์ดี เป็นผู้ใหญ่ มีหน้าที่การงานดี มียศถาบรรดาศักดิ์ มีตำแหน่งนะ อาจจะมีอายุสักหน่อยเนี่ย เข้ามาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณ หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ คนนี้แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วย ดังนั้นในการสานสัมพันธ์กับผู้ใหญ่เนี่ย เขาจะเข้ามาในรูปแบบของการมาให้คำปรึกษา หรือว่าถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะ หรือว่าเข้ามาแบบให้ความเอื้ออาทรแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะไม่ได้ถึงกับพุ่งเข้ามาจีบ หรือทำให้คุณรู้ตัวแบบทันที ว่าเขาต้องการจะสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นการดูแล เป็นการแอบมอง เป็นการส่งสายตาที่ทำให้คุณรู้สึกได้อะ แล้วคุณก็จะรู้สึกดีตรงนี้ แต่คุณก็ยังมีใจหวั่นๆ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจอไพ่แฮงแมน นั่นคือมันเคยหน่วงมาก่อน ความรักความสัมพันธ์มันเคยทำให้คุณมันอมสุขอมทุกข์มีความสุขได้ไม่เต็มที่ คุณก็เลยยังกล้าๆกลัวๆกับการที่จะ สานสัมพันธ์หรือว่าเปิดใจให้กับใคร และยิ่งคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาแบบไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัว ไม่ได้มาจีบแบบจริงจัง คุณก็กลัวจะเก้อ คือจะกลัวแบบครั้งก่อนๆที่เคยเจอมา ก็คือเคยเจอความรักที่กับคนที่เข้ามาดูเหมือนจะอยากสานสัมพันธ์ แต่พอเราจะเอาจริงเข้าเขาก็ถอยหนี เราก็กลัวที่จะเจอแบบนี้อีกนะคะ ดังนั้นคุณก็เกิดความอึดอัด ไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจ ยังปิดใจไว้อยู่ ไพ่ประจำตัวยังเป็นไพ่4เหรียญ 4เหรียญเนี่ยถ้าเป็นคนโสดเนี่ยแปลว่ายังปิดใจ ยังไม่ค่อยอยากที่จะเริ่มเปิดใจให้กับความรักเท่าไหร่ เพราะว่าเข็ดนะ เคยเจอกับความผิดหวังมา แต่คนนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้ผลีผลามเข้ามาหรอก เขาก็จะค่อยๆมานะ แต่พอคุณรู้สึกตัวได้นะ คุณก็อยากจะรู้แหละว่าตกลงเนี่ยเขามาจีบหรือเปล่า เราจะได้ทำตัวถูก หรือเราจะได้รู้ตัวของเราบ้างนะคะ แต่เขาก็จะไม่นะ เขาจะคล้ายๆเหมือนเป็นเสือที่จะตะครุบเหยื่อ แต่ว่าก็จะค่อยๆมา ค่อยๆมานะคะ ไม่อยากให้คุณรู้ตัวเร็วนักนะ ดังนั้นคุณก็ต้องตามน้ำเข้าไปนะคะ ไปทำให้เหมือนกับคุณรู้ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวไก่ตื่นนะคะ เดี๋ยวเขาจะเสียฟอร์มนะ ดังนั้นคุณก็อาจจะก็ทำเป็นไม่รู้ไปก่อน แล้วก็ลองดูซิว่าเขาจะเข้ามาแบบไหนได้อีกนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาใส่ใจคุณมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จะรู้สึกเอง เดี๋ยววันนึงเนี่ย การที่ความพยายามที่จะใส่ใจของเขาที่มากเป็นพิเศษ ให้คุณเป็นพิเศษเหนือคนอื่นเนี่ย เดี๋ยวมันจะเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆเอง ตอนนี้คุณก็ไม่ต้องทำอะไรแค่เปิดใจ เพราะว่าปัญหาหลักเลยเนี่ยคุณไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่นะคะ ก็เลยยังกล้าๆกลัวๆอยู่ พอคุณไม่ค่อยเปิดใจเขาก็ไม่ค่อยกล้าจีบแบบชัดเจนอยู่แล้ว เขาก็ยิ่งต้องระมัดระวังตัวเยอะนะคะ ผีผามทำอะไรไปเนี่ย กลัวว่าจะเสียผู้ใหญ่ กลัวว่าคุณจะเตลิดไปซะอีกนะคะ ก็เลยค่อยเป็นค่อยไปไปก่อนนะ แต่ดูแล้วดูทรงดี ตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นดีๆ โดยเฉพาะหลังวันที่ 8 เมษาไปเนี่ย เริ่มดีแล้วนะคะ ดาวพระราหูก็พ้นทางไปแล้ว ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใสก็อยู่รวมกันกับดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวผู้ใหญ่ด้วยคนที่เจอในช่วงนี้อาจจะไม่หวานแหววไม่โรแมนติกหรืออาจจะไม่ใช่เจ้าชายเจ้าหญิงในฝันแต่ว่ามีความจริงจังมีความจริงใจให้กับคุณดีแล้วก็ค่อยๆพัฒนากันไปค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ สถานการณ์เนี่ยในช่วงตั้งต้นเลยเนี่ยคุณค่อนข้างจะหึงหวงหวาดระแวงมากเลยเพราะดูเขานิ่งๆเฉยๆดูเขาอาจจะไม่ได้มาหวานแหววโรแมนติกนะคะไม่ได้มาใส่ใจอะไรคุณมากนักแล้วก็คุณมีความรู้สึกเหมือนมันมีความนอยอยู่ในใจลึกๆอยู่แล้วด้วยตามลักษณะแฮงแมนที่ติดคุณมาตลอดเลยคือคุณทนกับเขาคนนี้นะคะทนมีทั้งมีสุขมีทุกข์เนี่ยร่วมกันมาเนี่ยแต่ว่าก็ยังอยู่ในลักษณะที่เป็นไร้สถานะมาสักพักใหญ่ๆแล้วมันก็หน่วงนะแล้วคุณมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่คุณมองเห็นมาตั้งนานแล้วว่ามันจะพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้แต่มันเดินยังไงมันก็เดินไม่ถึงสักทีจนเริ่มท้อจนเริ่มเหนื่อยจนเริ่มรู้สึกว่าแสงสว่างนั้นเนี่ยมันเป็นความฝันลมๆแล้งๆหรือเปล่าพอตอนเนี้ยมันเดินใกล้เข้ามาถึงแล้วแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณฝันไว้คือเขาไม่ได้อยู่ดีๆก็มาหวานแหววโรแมนติกซื้อดอกไม้ช่อใหญ่มาคุกเข่าขอเป็นแฟนเขาก็ไม่ใช่ทรงนั้นแต่เหมือนเขาจะทำให้คุณรับรู้ไปเองว่าตอนนี้มันเปลี่ยนสถานะแล้วนะมันจะค่อยๆเป็นอาจจะไม่ได้เป็นการพูดกันแบบชัดเจนนะคะแต่การกระทำของเขามันจะชัดเจนขึ้นการใส่ใจมากขึ้นการพาคุณไปรู้จักเพื่อนรู้จักพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดตรงๆแต่มันก็เป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้คุณเข้าใจได้ว่า อันเนี้ยเราเริ่มมีสถานะแล้วนะเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณตรงๆนะคะด้วยความที่เขาปากแข็งปากหนักแล้วก็นิ่งๆเฉยๆนะไม่โรแมนติกเท่าไหร่ในช่วงนี้นะไม่ได้บอกคุณตรงๆว่าเราเป็นแฟนกันนะแต่พาไปเจอเพื่อนแล้วก็แนะนำให้เพื่อนรู้จักคุณในฐานะแฟนหรือในฐานะคนรักอย่างเงี้ยมันจะอาจจะออกแนวประมาณนี้นะคะซึ่งมันอาจจะทำให้คุณทำตัวไม่ถูกนิดนึงหรืองงๆตะขิดตะขวงใจนิดนึงว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยเขาพูดจริงหรือพูดเล่นกันแน่หรือว่าเอาเราไปอวดเพื่อนเพราะว่าจะได้รู้ว่า เพื่อนจะได้รู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ได้เป็นคนโสดนะเขาเป็นคนที่มีแฟนนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่จริงจังก็ได้คุณก็คิดเยอะคิดมากคิดไปใหญ่โตอยู่เหมือนกันนะคะมันมีความไม่ชัดเจนท่ามกลางความชัดเจนตรงนี้เลยทำให้ในช่วงต้นๆเนี่ยคุณยังรู้สึกไม่ค่อยสบายอกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ผิดหวังกับการรักการพัฒนาความรักเนี่ยไปสู่จุดที่เป็นแฟนกันเนี่ยมันไม่ใช่ในรูปแบบที่ฝันเอาไว้นะคะก็ภาพไพ่5ถ้วยขึ้นมาคือผิดหวังนะแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณก็ไม่ต้องเอาไปเอาวิธีการหรอกวิธีการที่จะพัฒนาเปลี่ยนสถานะจากไม่ชัดเจนมาเป็นคนรักชัดเจนเนี่ยวิธีการมันจะเป็นยังไงก็ช่างเขาแล้วแต่ที่เขาจะจัดสรรแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณได้สถานะให้คุณไป enjoy ตรงนั้นดีกว่านะคะท้ายที่สุดแล้วคุณก็ยังได้ไพ่1ถ้วยได้ไพ่เด็กถือถ้วยคือความรู้สึกเกิดใหม่ยินดีปรีดาความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นมาการพัฒนาที่เริ่มต้นขึ้นไปสู่ความหวังในอีกขั้นต่อไป ก็จากเป็นคนคุยหวังเพื่อที่จะมาเป็นคนรักชัดเจนตอนนี้เริ่มได้สถานะแล้วเริ่มชัดเจนแล้วความหวังคุณก็เพิ่มขึ้นว่าจากสถานะที่ชัดเจนขึ้นต่อมามันก็จะต้องเป็นการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปสู่การเป็น คู่ชีวิตหรือว่าแต่งงานนะคะอันนั้นก็จะเป็นความฝันต่อไปของคุณนะแต่ตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าคุณมาถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่คุณรอคอยแล้วความรักควรจะพัฒนาได้แล้วนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วสถานการณ์ก็ตั้งต้นเนี่ยคุณมีความรู้สึกนะโดยเฉพาะในสัปดาห์แรกของเดือนที่คุณเจอดาวพระเสาร์มาก่อกวนทำให้รู้สึกเหมือนมีคู่ก็เหมือนไม่มีมีแฟนก็เหมือนไม่มีนะคะเพราะว่าได้ไพ่5เหรียญซึ่งเป็นไพ่ของการที่มีแต่เหมือนจับต้องไม่ได้นะคนรักก็ค่อนข้างนิ่งๆเฉยๆเขาได้ไพ่อัศวินถือเหรียญนะแต่นิ่งๆเฉยๆเนี่ยคือความมั่นคงและไพ่ที่มาติดตัวเขาคือไพ่2ถ้วยนะคะมีความรักปักใจมีความรักที่ลึกซึ้งแล้วก็อยากจะพัฒนาแล้วด้วยนะแต่มันเป็นในรูปแบบของการเชื่องช้าซึ่งมันอาจจะตอนต้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเกิดความจุกจิกรำคาญใจไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจไม่ค่อยแน่ใจในความสัมพันธ์เท่าไหร่กับความนิ่งๆของเขากับการเฉยๆของเขาที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราก็คบกันมานานแล้วแล้วยังไงต่อล่ะมันจะไม่มีอะไรพัฒนาเลยเหรอเหมือนมันอยู่ในจุดอิ่มตัวนะความรู้สึกของคุณเนี่ยแต่ไอความรู้สึกตรงเนี้ยมันจะได้ก้าวออกจากคุณแล้วนะไพ่อุปสรรคปัญหาเนี่ยได้ไพ่8ถ้วยแต่ไพ่พอมาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยแปลว่าปัญหาเนี่ยจะเดินออกจากคุณไปแล้วนะคะความรักความสัมพันธ์คุณจะได้รับข่าวดีเด็กถือถ้วยนี่เป็นเรื่องของข่าวดีนะและเด็กถือถ้วยมาพร้อมกับ lovers นะคะ lover คือความรักคือการแต่งงานนะ lovers เนี่ยมาพร้อมกับ4ไม้เท้า lovers มาใบเดียวเนี่ยแปลว่าเป็นความรักแต่มาพร้อมกับ4ไม้เท้าเนี่ยคือเรื่องของการคุยการแต่งงานแหละนะคะมันจะเป็นการคุยที่อาจจะไม่ได้หวานแหววโรแมนติกเท่าไหร่นะแต่ว่ามันมีไพ่6ไม้เท้าเข้ามานี่คือไพ่ของความฝันความหวังที่คุณเคยหวังเอาไว้มันมาถึงจุดแล้วนะคะเคยฝันว่าจะได้แต่งงานกันเนี่ยเขาก็จะคุยในเรื่องนี้แล้วอาจจะเป็นการคุยแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุยตามลักษณะของอัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ไม่โรแมนติกเลยแต่มีความจริงจังมีความจริงใจดังนั้นนะคุณก็จะเกิดความรู้สึกความหวังใหม่ๆขึ้นมาแล้วว่าอ้าวความรักที่เรารู้สึกว่ามันจับต้องไม่ได้ที่เรารู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มีเนี่ยมันเริ่มที่จะชัดเจนขึ้นแล้วนะเราอ่ะมันมีความรู้สึกเหมือนเอ๊ะเราก็มีคนรักที่มีสถานะแต่ทำไมมันเหมือนมีเขาอยู่แต่ก็เหมือนไม่มีแต่ตอนนี้ความรู้สึกนั้นมันจะเดินออกไปจากคุณแล้วนะคะคุณจะเกิดความหวังใหม่ๆตามลักษณะไพ่หนึ่งไม้เท้าที่เข้ามาที่ความรู้สึกลึกๆในใจของคุณนะคะมีการเริ่มต้นใหม่มีสถานะใหม่และที่กำลังจะเปลี่ยนไปจากแค่แฟนเนี่ยจะไปเป็นคู่ชีวิตและมีการคุยเรื่องการแต่งงานแล้วก็เป็นการคุยกันแบบ
ถูกต้องตามครรลองคองธรรมนะคะ เข้าตามตรอกออกตามประตูผู้ใหญ่รับรู้นะคะ ความจุกจิกใจที่คุณมีมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมันก็มาลายหายไปจบด้วยไพ่4ไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่ของความมั่นคงในชีวิตความรัก ส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วที่แต่งงานกันอยู่แล้ว เดือนนี้ก็ไม่ควรจะมีปัญหาอะไรนะคะ น่าจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นไปอีกนะ อาจจะมองในเรื่องของการมีลูกนะคะ การพยายามจะมีลูกร่วมกัน หรือว่าการจะพัฒนาครอบครัวไปสู่ในรูปแบบที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้น ในช่วงสัปดาห์แรกอาจจะยังลังเลอยู่ คุณอาจจะยังไม่แน่ใจหรอความรักเราอยู่ในจุดที่ดีพอที่เราจะมีความรับผิดชอบเพิ่ม มีลูกเพิ่ม หรือว่าทำธุรกิจร่วมกันเพิ่มหรอ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆทำให้คุณรู้ว่าเขามั่นคงมากพอ แล้วสามารถที่จะขยับขยายนะครอบครัว ไม่ว่าจะในรูปแบบของการมีลูกหรือว่าการซื้อบ้านร่วมกันหรือการทำธุรกิจร่วมกันน่ะ ขอให้มั่นใจในตัวเขานะคะ ความใส่ใจที่เขาจะทำเพิ่มให้ ทำให้คุณมั่นใจว่ามันขยายได้ ครอบครัวนี้มันยังพัฒนาต่อยกระดับชีวิตครอบครัว ชีวิตความสุขของคุณยังมีเพิ่มได้อีกค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บเมบอีบุ๊กนะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ